สวัสดีครับอยู่ผมตูมตามกับ Channel รีวิวพระนะครับวันนี้นะครับพระที่ท่านรอคอยมาถึงแล้วนะครับกับเสือคาบดาบหนึ่งนะครับรุ่นพยัคฆ์มหาเฮงหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปีหลวงปู่บุดดาปัญญาธโรวัดป่าใต้พัฒนารามอำเภอวัฒนานครจังหวัดสระแก้วครับนะวันนี้ผมได้มาด้วยกันทั้งหมดสองลังนะครับแต่ว่าในสองลังนี้นะครับมีลูกค้าจองไปหมดเป็นที่เรียบร้อยนะครับใครที่สั่งจองไม่ทันนะฮะไม่ต้องติดต่อเข้ามานะเนื่องจากว่าพระทั้งหมดนะครับสองอ่าสองลังนะสองร้อยลุ้นนะครับมีลูกค้าจองไปหมดเป็นที่เรียบร้อยนะครับนะนะเดี๋ยวก่อนอื่นนะครับขออนุญาตนะครับให้ดูนะครับเป็นเหรียญแจกทานนะแจกทานหรือแจกศูนย์จองนะประมาณนั้นนะลูกค้านะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูก่อนนะครับนี่คือเหรียญแจกทานนะครับเป็นเนื้อทองแดงผิวรุ้งนะฮะทองแดงมันปูหรือผิวรุ้งประมาณนั้นนะลูกค้าเลข number นะฮะหนึ่งเก้าหนึ่งโอ้โหใช่ไหมฮะอ่ะหนึ่งเก้าหนึ่งจริงด้วยครับนี่นะฮะเลข number หนึ่งเก้าหนึ่งครับนี่นะฮะโหเลขกรมตำรวจด้วยนะฮะนี่ใครเป็นตำรวจนี่ต้องสอยแล้วนะผมว่านะอ่ะเลขหนึ่งเก้าหนึ่งนะครับเลขแจ้งเหตุด่วนเหตุร้ายนะครับนะอ่ะโอเคนะครับอ่ะดูอีกเหรียญถัดไปซึ่งเป็นเหรียญแจกทานเช่นกันนะครับเปิดขึ้นมาก็เป็นทองแดงผิวรุ้งเช่นกันนะครับทองแดงผิวรุ้งเช่นกันนะครับโอ้ยเลขสองสองสองครับตองสองครับโอ้โหนี่ลูกค้าเลยสวยไหมฮะดูหน้าพระซะก่อนครับนี่งานของพงพร้าวพระเครื่องนะฮะผู้สร้างเสือคาบดาบหลวงพ่อพัดหนึ่งถึงสี่ที่โด่งดังและราคาแพงที่สุดนะครับอ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะฮะรายการลุ้นในลังกันดีกว่านะครับเขาการันตีนะครับเนื้อเงินในลังนะครับสี่เหรียญนะครับนะฮะแล้วก็การันตีนะครับเนื้อนวะโลหะนะครับสองเหรียญนะฮะในหนึ่งลังนะครับอ่ะนี่นะครับนี่คือรายการแถมยกลังนะซึ่งเป็นเนื้ออัลปาก้าทั้งสามเหรียญเลยนะครับนะรู้สึกว่าน่าจะมีคนจองหมดแล้วนะลูกค้านะเหรียญแถมยกลังอ่ะเดี๋ยวผมแกะให้ดูก่อนนะกันนะครับแกะให้ดูกันก่อนเนาะนะครับรู้สึกว่าจะมีคนจองไปเช่นกันนะครับรุ่นนี้คนจองไปกันเยอะเลยนะครับทั้งรายการลุ้นนะฮะแล้วก็รายการแถมยกลังนะครับอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตแกะให้ชมกันนะครับ มีด้วยกันเป็นชุดเนี่ย <coughs> สามเหรียญลูกค้านะ ผมต้องแกะอยู่แล้วนะครับนะต้องแกะให้ดูกันก่อนนะครับ นี่คือเนื้ออัลปาก้านะครับลงยาลายไฟนะนี่เหรียญนี้นี่พงพร้าวการันตีรับซื้อคืนเหรียญละแปดร้อยนะครับนี่ อ่านี่เห็นไหม ลายไฟสวยๆเลยเห็นไหมครับนี่ นะครับนี่คือเหรียญแรกผ่านไปนะครับ อ่ะมาดูเหรียญถัดไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเนื้ออัลปาก้าลงยาแดงด้านหลัง masterpiece ครับนี่ฮะ เห็นไหมครับ โอ้โหสวยงามมากนะครับนี่นะครับ เหรียญถัดไปเหรียญนี้ก็ต้องเป็นเนื้ออัลปาก้าลงยาไล่สีนะฮะนี่ เห็นไหมครับ ไล่สีแดงน้ำเงิน เขียวเหลืองนะครับนี่ฮะสวยงามมากนะลงยาจีวรด้วยเหรียญนี้สวยนะครับ เหรียญนี้ผมชอบเป็นการส่วนตัวนะครับ นะฮะโอเคนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะทำการ คละรายการลุ้นให้ดูกันนะครับนะนี่คือเขามัดยางมาลูกค้า เป็นเนื้อเงินสี่เหรียญนะครับ เขาการันตีมาในลังนะครับนี่เขามัดยางมาอย่างนี้ลูกค้าอ่าเดี๋ยวให้ดูกันใกล้ๆนะนี่เห็นไหมไม่มีการทำตำหนินะครับนะลูกค้านะชัดเจนนะครับอ่ะ โอเคนะครับผมขออนุญาตทำการคละเลยนะเพื่อความ ไม่เสียเวลานะครับในการ เช่าหาวัตถุมงคลเนาะขออนุญาตทำการคละเลยนะครับนะเพื่อที่วันนี้นะครับผมจะได้ทำการจัดส่งนะครับให้ลูกค้าของผมนะครับให้ครบทุกคนทุกท่านนะครับเนื่องจากวันนี้พัสดุค่อนข้างเยอะนะครับนะ หนึ่งร้อยลุ้นที่ท่านเห็นอยู่ตรงหน้าท่านนี้นะครับนี่คือลังที่หนึ่งนะครับของ เสือคาบดาบหนึ่งนะครับพยัคฆ์มหาเฮงนะครับหลวงปู่บุตรดาปัญญาธโรนะครับนี่คือมีลูกค้าจองไปหมดเป็นที่เรียบร้อยนะครับนี่นะฮะหนึ่งร้อยลุ้นนี่นะครับนะ อ่ะโอเค ว่างแค่เหรียญแจกทานสองเหรียญที่ผมแกะให้ดูนะครับนะโอเคนะครับนะเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับไปแปะหมายเลข number นะครับหนึ่งถึงหนึ่งร้อยสักครู่เดียวครับผมได้ทำการแปะหมายเลข number นะครับหนึ่งถึงหนึ่งร้อยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับใครที่เลือกเบอร์ไว้แล้วนะครับผมก็จะหยิบส่งให้นะครับตามเบอร์ที่ท่านเลือกนะครับ ส่วนใครที่ยังไม่ได้เลือกเบอร์นะฮะผมขออนุญาตหยิบส่งให้เลยนะครับเพราะว่าวันนี้นะก็ประมาณบ่ายสองเกือบบ่ายสามแล้วนะฮะเดี๋ยวจะจะส่งพัสดุไม่ทันนะผมจะพยายามเร่งแพ็คแล้วก็จะส่งให้ครบทุกคนทุกท่านภายในวันนี้นะครับนะนี่คือหนึ่งร้อยเบอร์นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดู เหรียญที่ผมแกะได้หนึ่งเหรียญดีกว่านะครับนี่นะฮะ ผมดูใบรายการมาแล้วนี่คือรายการที่ยี่สิบสี่นะฮะนี่คือรายการที่ยี่สิบสี่นะครับ เป็นเนื้อชนวนผิวรุ้งครับนะฮะ เป็นเนื้อชนวนผิวรุ้งนี่นะฮะ ผมดูใบรายการมาแล้วนะฮะ หลายท่านเห็นเลขแล้วตกใจเลยแม้กระทั่งผมยังตกใจเลยนะฮะเดี๋ยวดูหน้าพระกันก่อนนะครับแล้วค่อยดูเลข number แล้วค่อยตกใจไปพร้อมกันนะฮะนี่ นะฮะดูหน้าพระกันก่อนนะฮะ โอ้โห นี่คืองาน แม่นะฮะงานพรีเมียมจาก พงพร้าวพระเครื่องนะนี่ฮะด้านบนครับณชาลิตินะพระคาถาหัวใจพระศิวลี ดูหน้าหลวงปู่บุตรดาก่อนดูเสือคาบดาบก่อนฮะโอ้โห มีใครอยากได้ไหมฮะอ่ะเดี๋ยวดูเลขกันหน่อย เลขหนึ่งครับอ่ะตบกระดิ่งอีกที นี่คือเลขหนึ่งฮะนะใครที่นะอยากเป็นที่หนึ่งไม่มีที่สองฮะ นะอยากเป็นที่หนึ่งในใจเธอนะ เห็นไหมเลขหนึ่งตัวเดียวครับต่อโค้ดบอใบไม้แล้วก็ เป็นกงจักรล้อมรอบนะย่อมาจาก คำว่าบุตรดานะก็ชื่อหลวงปู่บุตรดานั่นเองนะครับนี่ โอ้โหสวยงามฮะนี่ฮะตูมตามการันตีครับ เลขหนึ่งครับชัดเจนฮะสวยงามขนาดนี้ครับ เห็นไหมดูกันสดๆเลยครับนี่นะฮะ สวยงามครับไม่มีที่ติครับนะใครอยากได้เหรียญนี้ ติดต่อเข้ามาสอบถามเดี๋ยวผมแจ้งราคาแบ่งปันที่หลังไมค์แล้วกันเนาะไม่มีใครติดต่อมาก็ขออนุญาตเก็บแล้วกันนะเดี๋ยวเรามาดูอีกสองเหรียญสุดท้าย นี่คือ คือเนื้อชนวนผิวรุ้งนะครับซึ่งเป็นเหรียญแจกศูนย์จองนะครับนี่คือเนื้อชนวนผิวรุ้งนะครับขออนุญาตไม่แกะถุงแล้วกันเนาะนะครับนะ ดูเลขก่อนดูเลขแล้วท่านจะตกใจครับ เลขสองสองสองครับ โอ้โห เลขตองสองลูกค้าอ่ะเดี๋ยวส่องให้ดูผ่านถุงซีลเลยดีกว่านะฮะ พระสวยทะลุซีลครับเป็นไงฮะ เป็นไงครับนี่คือส่องให้ดูผ่านถุงซีลนะฮะ นี่นะครับเห็นไหมฮะ ของจริงเหรียญสวยทะลุซีลฮะ เห็นไหมครับนี่เลข number ฮะสองสองสองครับชัดเจนไหมฮะเลขตองสองครับ ใครอยากได้ครับนะใครอยากได้แล้วติดต่อเข้ามาคุยกันทางหลังไมค์เนาะนะครับอ่ะขออนุญาตเก็บไว้ก่อนนะครับวันนี้พัสดุผมเยอะอาจจะพูดคุยกันได้ไม่ยืดยาวเท่าไหร่นะอีกเหรียญหนึ่งก็คือเนื้อทองแดงมันปูนะครับนี่คือทองแดงมันปูนะครับ เห็นไหมทองแดงมันปูก็สวย เมื่อสักครู่นี้เป็นชนวนผิวรุ้งเป็นเหรียญแจกศูนย์จองอันนี้คือทองแดงมันปูเป็นเหรียญแจกทานนะครับ เหรียญแจกทานเลข เลขดีนะนะครับเลขหามเงินหามทองเลขกรมตำรวจหนึ่งเก้าหนึ่งครับนี่ ดูหน้าพระก่อนนะของจริงต้องสวยทะลุซีลแบบนี้ครับ นะซีลไม่ใช่ปัญหาในการส่องพระนะครับ นะ ซีลไม่ใช่ปัญหาในการส่องพระ พระสวยต้องสวยทะลุซีลแบบนี้ครับนะฮะนี่เห็นไหม ต้องสวยแบบนี้ครับท่านดูเลข number ก่อนเลยนะครับ ดูเลข number ก่อนเลยครับเลขหนึ่งเก้าหนึ่งครับนะฮะโอ้ เลขกรมตำรวจครับนะฮะ ใครที่เป็นตำรวจนี่น่าจะถูกใจเป็นอย่างยิ่งเลยนะฮะนี่ สวยงามขนาดนี้ครับเห็นไหมฮะ ใครอยากได้สามเหรียญที่ผมแจ้งไปนี้ก็ติดต่อเข้ามาเดี๋ยวผมแจ้งราคาพิเศษนะครับนะโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูลังที่สองกันต่อครับอ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูลังที่สองกันต่อนะครับนะลังที่สองนี้นะฮะก็มีลูกค้าจองไปหมดเป็นที่เรียบร้อยนะครับแต่ถ้าผมจำไม่ผิดนะน่าจะเหลืออยู่ประมาณหนึ่งลุ้นนะครับนะ นะหนึ่งลุ้นที่เหลือนี่ผมขออนุญาตแกะให้ดูเลยแล้วกันนะลูกค้าเนาะ นะนะครับแกะเก็บเองนะครับไม่ต้องขอผมนะนะขออนุญาตเก็บหนึ่งลุ้นสุดท้ายไม่ว่าจะเป็นเนื้ออะไรนะ ต่อให้ได้เนื้อทองแดงผมก็ยินดีเก็บนะเนื่องจากว่านะผมอยากให้ลูกค้าของผมทั่วทุกท่านนะครับได้ เนื้อเงินกันไปนะครับนี่คือ รายการแถมยกลังนะครับเดี๋ยวขออนุญาตอ่ะวางไว้ก่อนเดี๋ยวเรามาดู รายการลุ้นกันดีกว่านะครับนี่คือเนื้อเงินสี่เหรียญนะฮะนี่คือลังที่สองนะครับที่เขาการันตีมานะครับนะผมมีด้วยกันทั้งหมดสองลังนะครับรุ่นนี้สร้างปรากฏการณ์ให้กับผมนะถามว่าทำไมถึงสร้างปรากฏการณ์ให้กับผมผมเปิดจองสองลังยอดจองเต็มภายในระยะเวลาไม่ถึงยี่สิบชั่วโมงนะพูดง่ายๆคือไม่ถึงหนึ่งวัน จองเต็มภายในไม่ถึงหนึ่งวันนะฮะสองลังสองร้อยลุ้นนี่นะฮะนะครับนะอย่างนี้คือเนื้อเงินนะครับ นะครับนี่ ดูให้ดีนะครับไม่มีการทำตำหนิใดๆทั้งสิ้นนะครับนี่นะฮะ เหมือนกันเด้กับรายการลุ้นทั่วไปนะลูกค้าเห็นไหม นะครับโอเคนะครับอ่ะ นะครับไม่เป็นการเสียเวลาเวลานะครับผมจะ คละเนื้อกันเลยนะครับนะฮะ โอเคนะครับเขาการันตีนะครับเนื้อเงินในลังสี่เหรียญนะลูกค้านะ การันตีสี่เหรียญนะครับนะ ใครที่นะครับเช่ามากเช่าน้อยนะครับก็มีสิทธิ์ที่จะได้ลุ้นเนื้อเงินกันทุกคนทุกท่านนะครับนะ นี่คือหลวงปู่บุตรดาปัญญาธโรนะครับเสือคาบดาบหนึ่งนะครับเหรียญรุ่นพยัคฆ์มหาเฮงนะครับ จัดสร้างโดยพงพร้าวพระเครื่องนะครับสร้างน้อยนะครับเพียง เจ็ดพันเก้าร้อย เหรียญนะครับนะตอนนี้ในกลุ่มก็เช่าหากันลุ้นละเป็นพันอย่างแน่นอนนะครับใครที่นะครับได้เข้าไปดูในกลุ่มของหลวงปู่บุตรดานะครับหรือกลุ่มของพระเครื่องที่เป็นกลุ่มของพงพร้าวพระเครื่องนะตอนนี้เช่าหากันลุ้นละพันอย่างแน่นอนนะฮะตอนนี้นะครับซึ่งเป็นที่ร้อนแรงเป็นอย่างมากนะครับนะอ่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาผมขออนุญาตแกะให้ชมเลยนะสักหนึ่งลุ้นนะฮะขออนุญาตแกะหน้ากล้องนี่เลยนะครับนี่เลยนะฮะ หยิบขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นเนื้ออะไรผมก็เก็บได้นะเนื่องเนื่องจากว่า พระรุ่นนี้พระสวยพิธีดีนะครับสร้างน้อยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาลุ้นไปพร้อมกันเลยว่าผมจะได้เนื้ออะไรครับเปิดขึ้นมาฮะ แต่แต่นะครับ ลุงลุงมาแล้วลุงมาแล้วรายการที่ยี่สิบสี่นะฮะ โอ้โห มือดีจริงๆนะได้แต่ทองแดงผิวรุ้งนะครับนี่นะ น่าจะเป็นทองแดงมันปูนะลูกค้านะ แต่สวยนะครับนะไม่เป็นไรฮะเก็บได้อยู่แล้วลูกค้าไม่ต้องซีเรียสนะครับ เลขเฮ้ยอะไรเนี่ย เดี๋ยวนะลูกค้า <laughs> เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะ เหมือนจะตื่นเต้นครับเหมือนจะตื่นเต้นฮะ เลขอะไรนะครับแป๊บหนึ่งฮะ เลขหนึ่งครับโอ้โห เห็นไหมฮะเนี่ย เห็นไหมครับ เลขหนึ่งไหมฮะโอ้โหชัดเจนฮะ เห็นไหมครับนี่เห็นไหมฮะ เลขหนึ่งครับโอ้โห อีกที นี่คือเนื้อทองแดงมันปูเลขหนึ่งครับโอ้โหเลขหนึ่งอยู่กับผมฮะตูมตามครับผม งานนี้ก็เก็บกันยาวแล้วครับเลขหนึ่งฮะ โอ้โห มือดีจริงๆฮะโอ้โห นะนาทีนี้เนื้อเงินไม่สนใจแล้วครับได้เลขหนึ่งก็กลับบ้านแล้วผมสบายใจแล้วนะครับนะโอเคนะครับนะรายการลุ้นนะครับเก้าสิบเก้าลุ้นนะฮะอยู่ตรงหน้าท่านนี้นะฮะมีลูกค้าจองไปหมดเป็นที่เรียบร้อยนะครับนะใครที่สั่งจองไม่ทันไม่ต้องติดต่อเข้ามานะฮะ ก็จะเหลือให้ท่านได้จับจองเพียงสองเหรียญก็คือเหรียญแจกทานนะฮะเป็นเนื้อทองแดงมันปูก็เปิดให้นะครับราคาแบ่งปันท่านติดต่อมาแล้วกันนะครับนะถ้าท่านไม่ติดต่อมาผมก็เก็บนะเนื่องจากว่าเหรียญรุ่นนี้นะตอนนี้ราคาไปไกลแล้วนะครับนะตอนนี้เขาเล่นกันรุ่นละพันแล้วนะครับใครที่ได้ราคาจองจากผมไปนะสามรุ่นพันท่านดีใจได้เลยท่านมีกำไรแล้วนะครับนะโอเคนะครับผมขออนุญาตนะไปแปะหมายเลข number นะครับหนึ่งถึงหนึ่งร้อยสักครู่เดียวครับลังที่สองนะครับหนึ่งร้อยเบอร์นะครับผมได้ทำการแปะ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับใครที่เลือกเบอร์ไว้แล้วนะครับผมก็จะหยิบส่งให้นะครับตามเบอร์ที่ท่านเลือกนะครับส่วนใครที่ยังไม่ได้เลือกเบอร์นะครับผมขออนุญาตหยิบส่งให้นะฮะ เพราะว่าผมจะรีบจัดส่งให้ครบทุกคนทุกท่านภายในวันนี้นะลูกค้าเดี๋ยวให้ดู เบอร์เก้าสิบสองก่อนอ่าลูกค้าดูซีลนะซีลเขาจะหลุดลุ่ยแบบนี้นะอันนี้คือไม่เกี่ยวกับผมนะ เป็นมาจากทางโรงงานเขานะครับนี่เห็นไหม จะหลุดลุ่ยแบบนี้เนาะใครที่ได้ อ่า รุ่นนี้ไปก็นะเรียนให้ทราบก่อนว่าอันนี้นะครับไม่ไม่ได้เกี่ยวกับผมเนาะ นะครับซีลมันจะค่อนข้างหลุดลุ่ยนิดนึงนะครับนี่นะ อ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตหยิบสุ่มไปให้กับใครที่นะไม่ได้เลือกเบอร์แล้วกันเนาะโอเคนะครับสำหรับวันนี้ตูมตามกับ Channel รีวิวพระต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับกับ เหรียญเสือคาบดาบหนึ่งรุ่นพยัคฆ์มหาเฮงหลวงปู่บุตรดาปัญญาธโรอายุหนึ่งร้อยสิบสองปีสำหรับวันนี้สวัสดีครับ